สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ เรามาอะไรทำกันเล่นๆนะ เพื่อนๆเชื่อไหม ถ้าใครยังไม่รู้นะ ใครยังไม่ไม่เคยลองประกอบคอมหรือยังไม่เคย เข้าไปสั่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ดูนะ ไม่รู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเชื่อไหม ว่าคอมพิวเตอร์บางที่บางเครื่องกันเป็นแสน นะ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เราลองประกอบคอมหน้าเว็บดู ลองลองสั่งสเปคหน้าเว็บดู เราจะเอาตัว อันที่แพงที่สุดหน้าเว็บนั้นที่มีเลย นะ โอเค ไปไปดูกัน เดี๋ยว จะดูข้องในเว็บของ เอ่อ เจ บี นะครับ น่าน่าจะมี ข้องเยอะอยู่เพราะว่าของเขาให้ปรับให้สั่งอะไรหน้าเว็บได้เลย ก็พอเข้าหน้าเว็บ เจ บี แล้วก็มาเลือก เอ่อที่ตรงนี้ครับที่มันเขียนสเปคคอมนะมันเลือกเป็นจัดสเปคครับถึงมันจะให้ตารางตรงนี้มา เราก็เลือกกล้องตรงนี้เลยให้จัดเรียงจากมากไปห้าน้อยคือราคาแพงสุดไปเลย เลือกที่ ซี พี ยู ก่อน เอ่อ จัด เอ เอ็ม ดี แล้วที่ เอ่อตัวนี้ Ryzen เก้าแพงสุด สองหมื่นเจ็ดร้อย นะ เอ่อ เมนบอร์ด เมนบอร์ดแพงสุดกล้องเขาที่รองรับตัวนี้ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สองหมื่นเก้าร้อย การ์ดจอการ์ดจอ Quadro Leadtek เราเอาตัวเล่นเกมเราตัวเล่นเกมเล่นเกมอ่ะ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ของเขามีแพงสุดอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โอ้ แพงแพงไป แรมแรม Memory แพงสุดแพงสุด ทำไมหกสิบสี่กิก สามหมื่นสามพัน ร้อยยี่สิบแปดกิก สามหมื่นเอาเอาตัวแพงไปก่อนแล้วที่กี่วัตต์ ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์นี่เรา ใช้เป็น solid วะ ใช้เป็น solid เก็บข้อมูล solid เก็บข้อมูลโอ้ มีแปดเทราไบต์แล้ว สองหมื่นห้าพัน ถึงเป็น เอ็ม สอง เป็น เอ็ม สอง สักตัวหนึ่ง เอ็ม สอง โอ้มี ซี ที บี กันโอ้ สามหมื่นเก้าพัน เป็นแสนเนี่ย <laughs> เกตเราเลือกแต่อันแพงๆไปเลยเอาอันแพงสุดๆไปเลยแล่ราคาวันนี้สักเท่าใดกันเกตอันนี้รู้ช่วยไม่ช่วยนะเดี๋ยวมันแล่จับ X อันนี้เกตหมื่นว่าหมื่นแปด power supply แพงสุดของเขาหมื่นห้า แปดสิบปลัดไทเทเนียมเลยโจนโอ้ ซี พี ยู cooler เอาเป็น liquid ไปเลยนะ cooler เป็นพัดลม liquid liquid นี่ระบายน้ำอันนี้แพงสุดหมื่นพันอันนี้ช่วยว่าอะไรจริงต้องพัดลมมีก้อย หมื่นพันไปก่อน จอ จอแบ่งสุดเก่าโอ้เอทูจอเจ็ดหมื่นลูก จออะไร จอเจ็ดหมื่นเลือ ไม่แลจะจะกินตีไม่รวยเลยหนุ่มจอยเลยเจ็ดหมื่นเลือ อ่ะ จอยเลยเหรอเจ็ดหมื่น หยิบเจ็ดนิ้ว ไอ พี เอส เอาเจ็ดหมื่นกับเจ็ดหมื่น ไม่จ่ายจ่ายตังค์คนนี้ <laughs> คีย์บอร์ด เอา คีย์บอร์ด ไอ้ไรเรเซอร์ยังไม่แพงขนาดนี้ หมื่นสี่จะบอกคีย์บอร์ดไอ้ร้อยเหรอไว้ทำไม่ร้อยคีย์บอร์ดอะไร เมาเมาเอา เออมันเนี่ยเมาราเซอร์แพงอยู่ ห้าพันที่ โอเค ก็กรอบกรอบการ์ดอู้ฟังอะไรแบบนี้ไม่ปื้อก็อันนี้พร้อมใจแล้ว ไม่ลำโพงที่แต่ว่ามี ซี พี ยู บอร์ดอันนี้กาย เอ เอ็ม ดี นะ แลที่ กาย เอ เอ็ม ดี สามแสน หก กาย เอ เอ็ม ดี สามแสนลูกแพง แพงการ์ดเดี๋ยวเราไปจัด เดี๋ยวเราไปจัด กาย เดี๋ยวเราไปจัดกาย Intel ไว้ด้วย บันทึกไว้ก่อน ขาย Intel นะเอาเอาไม่เราไปลองเลขกัน แหละขาย Intel เพื่อนเพื่อนว่า อ๋อเออมันก็เปลี่ยนแต่ ซี พี ยู กับบอร์ดนี่กันปะนั้น ราคาก็ต่างกัน หมื่นหมื่นกว่าบาทถ้าปะนั้น อืมเพราะว่า มันก็เปลี่ยนแต่ ซี พี ยู กับบอร์ดอ่าอันนี้บอร์ดโอ้บอร์ดไอ้ร้อยนี่บอร์ดเจ็ดหมื่นนะของ Intel ถ้าแต่บอร์ดกับ ซี พี ยู ก็ไปแตร่นกปันแล้วเปิดปือ <laughs> การ์ดจอตัวเดิมแรมตัวเดิมเอา เอาแรมกระจูตั้งแต่แล้วอะไรเกี่ยว อาดิตเราไม่เอาเราเป็นโทรลิตไปเลย เราเมื่อหน้า เราจัด เอ็ม ทู ไป เราจัดตัวแบ่งเป้งเบี้ย เรา เราไม่จอบตุกตุก นี่ ซี พี ยู Cooler ไม่เอาเราเป็น Liquid Liquid จอเจ็ดหมื่นลั่ว อันนี้ไม่จะปล่อยเลยนะไม่ไม่ใจว่ายี่ห้อไหนแปลงว่าได้บันปืนนะแต่ว่าคืออันนี้ดูกล้องในเว็บนี้นะ ถ้าเราจะจัดกล้องโอ้เนี่ยครบแล้วเลือกเลือกครบแล้ว ก็เปลี่ยน ซี พี ยู บอร์ดตรงอย่าง นี่ถ้ามาคาย Intel โอ้ ยังไงตาลุงเลย สี่แสนสองหมื่นสี่แสนสองหมื่นวะ รถไปเลย เพื่อนเพื่อนเชื่อไหม ว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่เราสามารถประกอบได้ สี่แสนบาท เพื่อนเพื่อนเชื่อไหม ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง สี่แสน สี่แสนประกอบได้ โอ้มันเก่งขั้นหนึ่งเลย สุดๆลองไปเล่นกันดูเพื่อน เราจะมีอะไรเล่นอีกมากเลยโอเคครับผม